สวัสดีค่ะ พบกับนาซ้อน สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับน้าสอนน้อย ชาแนล นะจ๊ะมื้อนี้สิพาน้าหน่อยมาเลาะ เบิ่งหน้าค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนั้นหน้าอีกทงหนึ่งเซาเพิ่นค่ะบ่แม่นหน้าเจ้าของดอกเซาเพิ่นค่ะ
นี่เนาะตอนนั้นตัวจักปี
<laughs> ว่าคันแท้ขาดบ่น้อยเพิ่นอยากมาอัดน้ำมาเบิ่ง
ฮะ
มันเป็นแนวใดบ่ได้มาดนละค่ะ มาค่ะมาติดตามไปไปเบิ่งน้ำนาหน่อยจ้ะเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ ลัดเอารถบ่ โอ้คือโลมเนี่ยพอ
แม่นว่ามันมีเขาอยู่เฮาเลยบ่อันนั้น
อืม เอาเบิ่งบ่เป็น
เฮาเบิ่งไปแล้วมันมีเขาอยู่ตัวนี่ก็เลยบ่ได้บ่ได้สาม
อืมคนสามไปแล้วก็แล้ว แต่ว่าทงนี่งามเนาะ ให้น้ำพูดผ่านขนาด วานหน้าสองเถื่อ ผมไว้สักก่อน
โอ้
ยัง
มีเสียงยังงูเด่น
งูบ่
บ่งูก็หนูแล้วดังอึกๆเนี่ย
เล่นออกไปทอไปแล้ว
เออเนี่ยพามันโตนออก พยายามหนูกับจี้ เป็นหนูกับงูสองอย่าง
อืม อืม ซุ่มวานไม่ดีกว่าเนาะ
แม่น
แต่ว่ากะ
สันสิอยากวานใหม่บ่เนาะ เออนะก็เลยเอาไปไว้มัน มันเอามาขึ้นมา
เอาเต็มบ่เอาซ้ำ
นี่ละ
เอาอีกจักสอบสองบ่
อืมต้องสอบนี่
พี่ใส่ปีนหันเลยบ่
นี่เขาจะเอา ที่ตั้งมาเนี่ย
โอ
เอาไอ้น้อนเลี้ยงมาเนี่ย บานนี้เขาเออบานนี้เขา
เวลาน้ำล้นมาก็จะได้โดด
เอาปูกระสอบ นี่นี่ปูลง มันก็ล่นมัน ขั้นตะกี้เอาทอก็เลยขึ้นมานี่รถไถลงมาก็เหยียบแตกแน่สารพัดละพี่ เอาได้ อันนี้หนักแน่ งัวตัวนี้แล้วก็เรียบไป
งูบ่
งัวงัว
อ๋อ
บ่เห็น นี่ก็ต้องกำลังกำลังกำลัง ขายแล้วเดี๋ยวมัน ซื้อมาขายเนาะ โอ้โห
โอ้คนเสียดายเลย ปั่นใหม่เชื่อกับไฟ
เนี่ยเอาอีกแล้วกูก็ว่าตัว
เอาเจ้าต้นเราจะว่าบ่ต้องปั่นจะว่าก็แล้วแต่ตัว
เอาละก็กินดอกซ้ำนี่จังได ไปฉีดยาแล้ว
บ่อันน้ำมาเฮาก็ฝังแล้วก็ ตัด เช้าเช้าบัดยามเฮาก็จั่งสับใหม่ ต้องตัดแล้วมันยังฝนจั่งซี้นะคือปีกาย มาได้ก็
หากระสอบปุ๋ยให้ลูกใบ
น้ำใส่มันบ่เป็น
อ่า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  เฮ้ยเจ้าหน้าเนี่ยนี่ละ หน้าวานนี่จำ หน้าตม หน้าดำแห้งลำบาก
นะคะเบิ่งพุ่นค่ะ อันหน้าเขาตัวนี้ก็สระค่ะ เบิ่งรอบๆหน้านี่มันบ่เกิดเราก็เลยมาหว่านอีกรอบหนึ่ง ตัวตัวที่เป็นเขียวๆนั่นคือเพิ่นเกิดก่อนแล้ว บ้านเฮามันแล้งโดนเป็นเดือนกว่ามาเบิ่งมันก็บ่เกิด ก็เลยได้มาหว่านซ้ำอีกทีหนึ่งมันกำลังเกิด ก็เลยมื้อนี้บัดนี้เมื่อคืนฝนตกก็เลยมาเบิ่งว่ามีน้ำบ่พอได้ขังใส่บ่จั่งซี้นะก็เลยยะพากันมาเบิ่ง เป็นนาอีกทุ่งหนึ่งของน้าน้อยค่ะบ่แม่นของน้าสอนค่ะ ของน้าน้อยค่ะเพิ่นเช่าเขาค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะ สระน้ำอันนี้ก็มีปลา สระสระสระหน่วยนี้ก็เจ้าของบ่ค่อยได้มาหากินจักเทื่อมีแต่ ชาวบ้านใกล้เคียงเพิ่นมา ตึกไปกินล่ะค่ะนี่ เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ด <laughs> บ่ได้ค่อยได้มาเนาะค่ะเนาะ ปาดข้าว ค่ะ มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้าน้าสอนขอถอนหญ้ามันซะก่อนค่ะเห็นแล้วอยากถอนเพิ่น ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นั่นเด้อจ้า น้าสอนน้อย ชาแนล ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ